สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะเราอยู่ที่สาขาพรอมานาดสต็อกเพชร CVD เข้ามาพร้อมใหม่แล้วนะคะ ตอนนี้ใครที่ชอบเม็ดเล็กๆ เม็ดใหญ่ๆนะคะ ที่จะทำพวกต่างหูแหวนนะคะ พร้อมแล้ว แล้วก็จากที่หมดไปแล้วเมื่อปลายเดือน อันนี้มาใหม่อีกแล้วนะคะ อีกรอบหนึ่งแล้วก็มีเพชรทรงแฟนซีด้วยนะคะ อันนี้เป็นเพชรไซส์เล็กๆของเรา แล้วก็ไซส์ใหญ่ของเรานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูสต็อกแต่ละเม็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละเม็ดอย่างเม็ดใหญ่ๆแบบนี้นะคะ2กะรัต2กะรัตตัวนี้น้ำจีแล้วก็คือราคาดีมากนะคะ ราคาแบบยังไม่แตะ50,000เลย โปรโมชั่นพิเศษ อันนี้นะคะจะเป็นเพชร2กะรัตนะคะ ตัวนี้น้ำจีแล้วเดี๋ยวเรามาดูเม็ดสวยๆเม็ดนี้นะคะ เม็ดนี้เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมีคนสนใจเยอะแล้วก็มีคนจะจองแล้วนะ ใครที่ยังมายังมีโอกาสอยู่นะคะ น้ำดี75ตังค์เหมาะสำหรับทำแหวนเพชรมากๆ เม็ดนี้นะคะ เม็ดนี้คือน้ำดีสังเกตเห็นว่าจะขาวใสมากๆเลยนะคะ สต็อกทั้งหมดนี้อยู่ที่สาขาเดอะพรอมานาดนะคะ แล้วก็ที่พิเศษค่ะ ราคาที่เมื่อกี้แจ้งไปนะคะ นี่เลย ซื้อเครื่องประดับ CVD ลด 15% พร้อมทำตัวเรือน และที่สำคัญค่ะ ใครช็อปครบ 10,000 บาทนะคะ รับต่างหูคู่นี้ไปเลย เดี๋ยวขอดูต่างหูให้หน่อยนะคะของแถมเรามาดูของแถมกันดีกว่านะคะสำหรับของแถมนะคะ เม็ดนี้ต่างหูเพชรเม็ดเดียว1กะรัตนะคะ นี่ไซส์ประมาณนี้นะคะ ซื้อ 10,000 แถมไปเลย 4,000 นะคะ มูลค่า 3,990 เห็นป่ะทุกคน 3,990 นะคะ สวยมากๆเลย นี่ ไซส์1กะรัตหรือว่าใครอยากจะได้ไซส์เล็กก็สามารถที่จะเอาเป็น50ตังค์ก็ได้นะคะ แล้วแต่เลย ก็คือจะแถมให้เป็นแบบนี้นะคะสต็อกจัดแน่นจัดเต็มจริงๆนะคะ สาขาเดอะพรอมานาดนะคะ อยู่ที่ชั้น1ตรงข้ามกับร้าน Dot Life นั่นเองค่ะ เจอกันทุกวันนะคะ โปรโมชั่นนี้มีถึง 15 มีนานี้เท่านั้นนะคะ อย่าลืมรีบๆมานะคะ รีบจองเลย